Hello everyone. My name is Supani Chanajoho. You can call me Teacher May. Today we are learn subject Math. The topic is การแยกตัวประกอบแบบแผนภาพต้นไม้ สวัสดีค่ะ student วันนี้นะคะ Teacher จะพาเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการแยกตัวประกอบในอีกรูปแบบหนึ่ง นั่นก็คือการแยกในรูปแบบของแผนภาพต้นไม้ เอ๊ะ แผนภาพต้นไม้เป็นยังไงนะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาแล้วบ้าง เดี๋ยววันนี้ teacher จะพาเราไปศึกษาและไปดูกันนะคะว่ามันง่ายหรือยากแค่ไหน Let's go โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ Teacher have vocabulary five word เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง Word number one diagram D I A G R A M diagram แปลว่าแผนภาพ Word number two tree T R E E tree แปลว่าต้นไม้ Word number three number N U M B E R number แปลว่าตัวเลข Word number four
Multiplication M U L T I P L I C A T I O N Multiplication แปลว่าการคูณ
And word number five result R E S U L T result แปลว่าผลลัพธ์
ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่เนื้อหานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดในเรื่องที่แล้ว นั่นคือเรื่องของการแยกตัวประกอบโดยการตั้งหาร อยู่ในหน้าที่ แปด ถึงหน้าที่ สิบ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อแรกคือข้อที่สอง โจทย์ให้มาว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก ดังนั้นเราก็ต้องเอา หนึ่งร้อยยี่สิบหก เป็นตัวตั้งใช่ไหมคะ แล้วหาตัวที่มาหาร คำตอบที่ได้คือ หนึ่งร้อยยี่สิบหก มีตัวประกอบคือ สอง สาม สาม และ เจ็ด เมื่อในบรรทัดบนที่เราเห็นนั้นมีตัวซ้ำกัน เราจึงมาเขียนตอบออกมาเป็นในรูปของเลขยกกำลัง ดังนั้นคำตอบของข้อนี้จึงมีค่าเท่ากับ สอง คูณ สาม ยกกำลังสอง คูณ เจ็ด นั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่สี่ โจทย์ให้มา สามร้อยยี่สิบแปด ตัวประกอบของ สามร้อยยี่สิบแปด คือ สอง คูณ สอง คูณ สอง คูณ สี่สิบเอ็ด ดังนั้นเรามาเขียนอยู่ในเลขยกกำลังจะได้ว่า สอง ยกกำลังสาม คูณ สี่สิบ เอ็ด ข้อที่ หก ตัวเลขที่ให้มาคือ ห้าร้อยสี่สิบสี่ ดังนั้นตัวประกอบของ ห้าร้อยสี่สิบสี่ ประกอบไปด้วย สองคูณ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 สองและคูณด้วย สิบเจ็ด เราก็จะเขียนอยู่ในรูปเลขยกกำลังได้คือ สอง ยกกำลังห้าคูณสิบเจ็ด ข้อที่ แปด ตัวประกอบของ เจ็ดร้อยห้าสิบสอง เราจะเห็นได้ว่ามี สอง คูณกันอยู่ทั้งหมด สี่ ตัว ดังนั้นเราจึงเขียนออกมาในรูปเลขยกกำลังได้เป็น สอง ยกกำลังสี่ คูณด้วย สี่สิบเจ็ด ค่ะ ข้อที่ สิบ ตัวเลขก็จะเยอะขึ้นมาหน่อยนะคะ คือ เก้าร้อยสิบแปด ตัวประกอบของ เก้าร้อยสิบแปด คือ สอง คูณสาม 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 และคูณ สิบเจ็ด ดังนั้นเราเห็นแล้วว่าตัวซ้ำกันคือเลข สาม มีซ้ำกันอยู่ทั้งหมด สาม ตัว เราจึงมาเขียนใหม่เป็นรูปเลขยกกำลังได้ว่า สอง คูณสาม ยกกำลังสาม คูณ สิบเจ็ด และข้อสุดท้ายนะคะ โจทย์ให้มาคือ หนึ่งพันยี่สิบ ซึ่งตัวเลข หนึ่งพันยี่สิบ ลงท้ายด้วยเลขศูนย์ ซึ่งศูนย์เป็นเลขคู่ ดังนั้นเราก็จึงเอา สอง ไปหาร ตัวประกอบของ หนึ่งพันยี่สิบ จึงได้เท่ากับ สอง คูณสอง คูณสาม คูณห้า และคูณ สิบเจ็ด เราก็มาเขียนใหม่เป็นรูปเลขยกกำลังก็จะได้เท่ากับ สอง ยกกำลังสอง คูณสาม คูณห้า และคูณ สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ ต่อมาเราจะมาเริ่มเข้าสู่เนื้อหาในการแยกตัวประกอบแบบแผนภาพต้นไม้กันแล้วนะคะ student เรามาดูตัวอย่างแรกกันเลยค่ะ โจทย์กำหนดให้มาคือเป็นเลข เก้าสิบหก ดังนั้นเราก็ต้องมาหาว่า เก้าสิบหก มีอะไรบ้างที่คูณกันแล้วได้ เก้าสิบหก ซึ่งถ้าเกิดว่าคนไหนที่ท่องสูตรคูณคล่องๆนะคะ เขาก็จะสามารถท่องออกมาได้เลย นั่นก็คือ แปด คูณ สิบสอง แต่ แปด กับ สิบสอง ของเรานั้นยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เราจึงต้องหาในขั้นต่อไป ขั้นต่อมาเราก็มาแยก แปด แปด อะไรคูณกันแล้วได้ แปด นั่นก็คือ สอง กับ สี่ ส่วน สิบสอง ก็คือ สอง กับ หก ค่ะ ต่อมาในบรรทัดนี้นะคะ เราก็จะเจอจำนวนเฉพาะโผล่ขึ้นมาแล้ว นั่นก็คือเลข สอง teacher ก็ทำการวงเลข สอง ไว้นั่นเอง ต่อมาตัวเลขที่ teacher ไม่ได้วงนะคะ ก็คือเลข สี่ และเลข หก แสดงว่าเราจะต้องแยกเลข สี่ และเลข หก ต่อไป เลข สี่ ก็แยกได้เป็น สอง คูณ สอง ส่วนเลข หก เราก็จะแยกได้เป็น สอง คูณกับ สาม ซึ่งในบรรทัดนี้เราเห็นแล้วค่ะ ว่ามีจำนวนเฉพาะทุกตัวเลย ดังนั้น teacher ก็เอาไปวงไว้เลยค่ะ เมื่อเจอจำนวนเฉพาะเราก็วงไว้ แล้วก็เอาตัวที่เราวงไว้นั่นแหละค่ะ มาเขียนคำตอบก็จะได้เป็นตัวประกอบของ เก้าสิบหก คือ สอง คูณกันทั้งหมด ห้า ครั้ง แล้วก็คูณด้วย สาม ดังนั้นเราเขียนออกมาในรูปของเลขยกกำลังจะได้เท่ากับ สอง ยกกำลังห้า คูณ สาม นั่นเอง ส่วนในตัวอย่างต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นการคูณโดยการแยกตัวออกมาคูณ ซึ่งจะมีช่องสี่เหลี่ยมให้ student ใส่ตัวเลขลงไป ก็คือตัวแรกในบรรทัดแรกเลยนะคะ จะเป็น สอง คูณกับช่องสี่เหลี่ยม ซึ่งเรายังไม่รู้ว่า สอง คูณกับอะไรใช่ไหมคะ แล้วก็เอาสองอ่ะกลับไปหาร สามสิบสอง ก็จะได้ว่า สอง คูณกับ สิบหก ได้ สามสิบสอง ต่อมาเราก็มาดูว่า สอง กับ สิบหก ตัวไหนที่เป็นจำนวนเฉพาะ อ่านั่นก็คือสองนั่นเองเราก็ดึงสองลงมาตามปกติแต่ตัวที่เราจะแยกคือแยกสิบหกนั้นสิบหกของเราจึงแยกออกเป็นสองคูณกับแปด ต่อมาบรรทัดต่อมาก็คือแปดของเรายังไม่ใช่จำนวนเฉพาะใช่ไหมคะเราก็แยกแปดอีกครั้งหนึ่งก็จะกลายเป็นสองคูณสองคูณสองและคูณสี่ซึ่งสองกับสี่ สองตัวหลังมาจากการแยกออกจากแปด และอีกอย่างหนึ่งก็คือสี่ของเรายังไม่ได้เป็นจำนวนเฉพาะเราก็ต้องมาแยกทุกตัวออกให้เป็นจำนวนเฉพาะใช่ไหมคะดังนั้นคำตอบของเราก็จะได้เป็นสองคูณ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 สองจะมีสองคูณกันอยู่ทั้งหมดห้าตัวเราก็เขียนออกมาในรูปเลขยกกำลังก็จะได้เป็นสองยกกำลังห้า ค่ะนี่ก็จะเป็นอีกตัวอย่างเพื่อเพิ่มความเข้าใจให้กับการทำแบบฝึกหัดของเรานะคะเรามาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งกันเลยตัวอย่างข้อที่หนึ่ง teacher ให้ตัวเลขมาคือห้าสิบสอง ห้าสิบสองลงท้ายด้วยเลขสองคือเลขคู่ teacher เอาแม่สองมาหารเพราะฉะนั้นสองคูณอะไรได้ห้าสิบสองก็คือสองคูณกับยี่สิบหก แต่ยี่สิบหกของเรายังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ teacher จึงแยกยี่สิบหกอีกครั้งหนึ่งกลายเป็นสองคูณกับสิบสามเพราะฉะนั้นเมื่อ teacher เจอจำนวนเฉพาะ teacher ก็ทำการวงด้วยปากกาสีแดงแล้วนำวงเหล่านั้นไปเป็นคำตอบนั่นเองเราก็จะได้ว่าสองยกกำลังสองคูณกับสิบสามต่อมาตัวอย่างที่สองเหมือนกันเลยค่ะ เป็นเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหก หกลงท้ายด้วยเลขคู่ดังนั้นก็เอาแม่สองไปหารสองอะไรได้เจ็ดสิบหกก็คือสอง สามสิบแปดใช่ไหมคะแต่สามสิบแปดก็ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะของเราอีกเราก็จึงแยกสามสิบแปดออกมาสามสิบแปดเลขแปดเลขคู่ teacher ก็แยกสองคูณสิบเก้าคำตอบที่ได้ก็จะเป็นสองยกกำลังสองคูณสิบเก้าค่ะ ส่วนอีกสองข้อนี้ก็จะเป็นกรณีที่คล้ายๆกับสองข้อแรกที่ teacher อธิบายไปดังนั้นให้ all student นะคะลองศึกษาเพิ่มเติมดูได้เลยอ่าค่ะต่อมานะคะเป็นแบบฝึกหัดในหน้าที่ สิบเอ็ด ถึงหน้าที่ สิบสาม teacher จะยกตัวอย่างให้ all student ดูสองข้อข้อที่หนึ่งเขาให้มาคือเลขหกสิบสี่ดังนั้น teacher ก็ต้องมาหาดูว่าอะไรคูณกันแล้วได้หกสิบสี่ teacher จึงได้เป็นแปดคูณกับแปดจากนั้น teacher ก็มาแยกแปดอีกเพราะว่าแปดยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะแยกได้เป็นสองคูณกับสี่ทั้งสองตัวจากนั้นในเลขที่เราเห็นคือสองเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว teacher ก็วงไว้แต่สี่ยังไม่ใช่ teacher ก็มาแยกสี่อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะก็จะได้เป็นสองคูณกับสองซึ่งคำตอบที่เราได้ทั้งหมดก็จะเป็นสองคูณกันอยู่ทั้งหมดหกตัวดังนั้นคำตอบนี้ก็จะอยู่ในเลขยกกำลังนั่นก็คือสองยกกำลังหกนั่นเองค่ะต่อมาข้อที่สิบเอ็ด ข้อที่สิบเอ็ดตัวเลขเป็นไงคะเยอะใช่หรือไม่ตัวเลขเยอะเราก็ไม่ได้ปัญหาของเราเลยค่ะตัวเลขเยอะเราสามารถค่อยๆดูได้ว่าเราเอาแม่ไหนบ้างที่สามารถมาหารมาคูณกันแล้วได้ตัวเลขนั้นๆ ที่ที่จะหามาก็คือเป็นแปดคูณกับเก้าสิบหกได้เป็นเจ็ด ร้อยหกสิบแปด ต่อมานะคะ เราก็มาดูทั้งคู่ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ teacher ก็แยกออกมาอีก แปด แยกออกมาเป็น สอง คูณกับ สี่ เก้าสิบหก แยกออกมาเป็น แปด คูณกับ สิบสอง จากนั้น teacher เห็นเลข สอง แล้ว teacher ก็วงเลข สอง ไว้ ต่อมาตัวเลขที่ยังไม่ได้วงคือมี สี่ มี แปด และ สิบสอง เราก็มาแยกเป็นขั้นตอนอีกเหมือนเดิมเลยค่ะ สี่ แยกได้เป็น สองคูณสอง แปด แยกได้เป็น สองคูณสี่ และ สิบสอง แยกได้เป็น สองคูณกับ หก เมื่อในถึงบรรทัดนี้แล้วนะคะ เราเห็นจำนวนเฉพาะอะไรบ้าง เราก็วงลงไปเลย ต่อมาเราก็มาดูตัวเลขที่เราไม่ได้วง แสดงว่าเขาไม่ใช่จำนวนเฉพาะ แล้วเราก็ต้องมาหาต่อไปใช่ไหมคะ นั่นก็คือเลข สี่ และเลข หก สี่ แยกออกเป็น สองคูณสอง หก แยกออกเป็น สองคูณสาม ดังนั้นคำตอบที่ teacher ได้ออกมานะคะ จะมี สอง คูณกันอยู่ทั้งหมด แปด ตัว และก็ สาม อีก หนึ่ง ตัว teacher จึงเขียนออกมาในรูปเลขยกกำลังได้เป็น สอง ยกกำลัง แปด คูณกับ สาม ค่ะ ในส่วนของ Homework นะคะ ให้ all student ทำในแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด สิบสอง ข้อ แต่ teacher ให้หนูทำเฉพาะข้อคี่เท่านั้นนะคะ
โอเคค่ะ student วันนี้ teacher ก็มีเพียงเท่านี้ See you again next time. Bye bye.